เดินเข้ามาก็เจอเลยนะครับ นี่ครับที่สวยครับผม เป็นเห็ดระโงกครับผมนี่ครับ สวัสดีครับ ผมเฉลียวคนบ้านนอกครับผม ค่ำคืนนี้นะครับออกมา ส่องเห็ดนะครับ ช่วงนี้ก็นะครับฝนตกนะครับไม่ได้ไปหารังผึ้งนิ่มนะครับ รีออกมาหาเก็บเห็ดนะครับผม จอดรถเดินเข้ามาในป่านะครับก็เจอแล้วนะครับ เป็นเห็ดระโงกครับผมนี่ครับ กำลังออกเลยครับ ดอกตูมนะครับผม ครับ หนึ่งดอกแล้วครับผม สองดอกนะครับ เจออีกแล้วครับ นี่ครับผม ออกนะครับแต่ไม่ค่อยเยอะนะครับผม ตรงนี้อีกดอกครับผม เจออีกแล้วครับ นี่ครับผม สวยๆเลยครับ ตูมนะครับ ตรงนี้อีกดอกครับผม นี่ครับสองดอกครับ นี่ดอกหนึ่งตรงนี้ดอกครับผม สามนะครับ นี่ครับ ไม่ไม่ไม่ควรถอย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 นี่ครับลูกน้อง วุ่นวายนะครับ วันนี้มาสามตัวนะครับ อะไรลูกทำอะไร ดอกบานครับ นี่ครับดอกบาน ครับผม ครับตอนนี้ก็ฟ้าแจ้งแล้วครับผม นะครับ ดอกบานครับ อันนี้เห็ด เห็ดตะไคร้นะครับผม ครับ ที่มองเห็นตรงนี้ก็จะเป็น เห็ดเกลือนะครับ กินได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่เอานะครับเพราะว่า อยู่ที่บ้านคนที่บ้านเขาไม่ค่อยกินนะครับ แต่คนอื่นเขาก็เอานะครับผม โอ้เห็ดน้ำหมาก อ๋ออันนี้น่าจะเป็นเห็ดโคน เห็ดโคนครับผม นะครับเห็ดโคนหรือว่าเห็ดปวกนะครับ ทำไมมีแค่ดอกเดียว ปกตินะครับเห็ดพวกนี้จะออกเป็น กลุ่มนะครับ นี่ครับ ดอกใหญ่ๆที่สวยครับผม เดินเข้ามาก็เจอเลยนะครับ นี่ครับที่สวยครับผม เป็นเห็ดระโงกครับผมนี่ครับ สวยงามมากครับ เจออีกแล้วครับ เป็นดอกบานครับผม นี่ครับ ครับก็ จะกลับแล้วครับผม นะครับเห็ด พอได้แกงครับ ดอกตูมดอกบานนะครับ ครับก็คลิปนี้นะครับผม เป็นคลิปเก็บเห็ดนะครับยังไงถ้าถูกใจก็ ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทางช่องเฉลียวนะครับคนบ้านนอกนะครับผม นะครับช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะครับ ก็เลยไม่ได้ออกไปหารังผึ้งนิ่มนะครับ ตกบ่อยน้ำหวานก็ไม่ดีนะครับก็ยังไม่ได้ออกนะครับผม ก็เลยเข้าป่ามาหาเก็บเห็ดนะครับ เดี๋ยววันไหนฝนที่หยุดดีๆนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปหา รังผึ้งนิ่มต่อนะครับผม ตอนนี้ก็ นะครับดูคลิปเก็บเห็ดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ